ย้ายย้าย ย้ายย้าย
แกมา
อ้อเด้อเด้อเด้อ
น้อย
นั้น
กำลังไม้ขี้นี่ถ้าไม้เจ้าได้ตังเจ้าอ่ะ ตาหันหน้ามาเพ่เอาก้นเอาไปพ่นตา
เต้นตัดไหนครับ ใส่ตัดไหนครับ
ไอ้ก็ตา ตลาดเนี่ย
หลังวัดประหลาน
ใช้เครื่องง่ายๆเนี่ย
อ๋อมา
ใช้ค้างนี่จ้ะ
ครับ
น้ำเขียว
ได้ป่ายังพองนี่ตา
เรียกว่าปลาสร้อยก็มีปลากีก็มี
อืม อืม
มันเป็นก็มี
ครับ เอาเปิดขายจะได้ครับป่า
เขาขาย
ฮะ
ได้นี่ไปได้ เพราะปลาเนี่ยขายกิโล40
ครับ
ปลาธรรมดาเนี่ย
วันได้นักก็ปะ ฮะ
วันนึงจะได้สัก10 กิโลเนี่ย
10 กิโล